สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะ
ค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวช้างด้วยนะคะ แฟนเพจทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมีกล่องนะคะ จากคุณแม่นะคะ คุณแม่ไพรพรรณนะคะ หลาสกุลนะคะคุณแม่ FC ทางด้านชัยภูมิเนาะเรามาดูกันว่าคุณแม่ท่านนะคะ เมตตาส่งอะไรมานะคะเนาะ ดูพี่บัวนะคะ กับพี่วิลินกับน้องวิลินนะคะ ก็ใจจดใจจ่อนะคะ จะเป็นอะไรเนาะนะคะ มาลุ้นกัน
แล้วเนี่ย
นี่แทนทะดันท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 ะดัน วิลินวิลินมาดูเลยลูกแล้ว
ในนี้มีอะไรเนี่ย
ในนี้มีอะไรนี่
มีอะไรนะ
มีอะไรเอ่ย นี่นี่นี่มีดมี
นี่นะครับเป็นปี
แข็งแกร่งอยู่
อ่ะ
กล้วย
แล้ว
เดี๋ยวให้พ่อตัดก่อน
เอาวะเดี๋ยวดู
จะเอาก่อนเอาก่อน
อะไรอ่ะ
ว้า
เอาออกครับเดี๋ยวเอา
ว ยาบำรุงน้ำนมนะคะ นี่กราบ
นี่
ขอบพระคุณคุณแม่ไพพันธ์มากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
นี่นะคะ2ถุงใหญ่นะคะ ดีใจมากๆนะคะ เอาออกเลยนะคะเดี๋ยวจะเน่าก่อน
เทสิ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะล้างนะคะ ให้พี่บัวนะคะ
ไม่ถาม
ได้ทานนะคะเนาะเราจะได้มีน้ำนมเยอะๆนี่โอ้ ของดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คุณแม่จ๋า2ถุง แกะใส่นี่เลยพ่อจะได้ล้างใส่นี่ บัวบัวดูพี่บัวดูพี่บัว <laughs> บัว เป็นยาบำรุงน้ำนมนะคะ พี่ใบบัวจะได้มีน้ำนมนะคะทาน
เอาวะค่อย เทออกก่อนนะครับ
นี่นะคะเทเอาก่อนนะคะ คุณแม่แล้วเราจะเลือกเอาตัวที่
เดี๋ยวจะบอก
มันบอบเดี๋ยวมันเพราะว่ามันเดินทางมาไกลเนาะคุณแม่ นี่มันเริ่มสุกหมดแล้ว
ครับ ครับขอบคุณครับแม่
ขอบคุณค่ะนะคะ อากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่ดำๆออกแล้วก็แกะใส่กล่องแล้วก็ไปล้างนะคะ ให้พี่บัวได้ทานนะคะ
เอาอันนี้ออก
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ไพรพันธ์มากๆเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ แม่ใบบัวนะคะ ให้สร้างน้ำนมให้กับน้องวิลินเนาะได้ทานนะแกะใส่นี่นี่แกะใส่นี่จะได้เอาไปล้างแล้วก็เอาไว้ให้พี่บัว
แกะใส่นี่เหรอ
ไม่เอานั้นเอาขยะใส่นี่ก็ได้ลูก
เอาเดี๋ยวอันกูเลยเนี่ย
ตัวที่มันเศษเน่าๆเราก็จะให้น้องวัวได้ทานเนาะ
นี่
โอ้พี่บัว
นี่อันนี้เน่าใช่ไหม
เอาทิ้งนี่ลูกนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ตอนนี้ได้รับปลีกล้วยแล้วนะคะ ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ บารมีช้างสารช่วยปกปักรักษาคุ้มครองค่ะนะคะ ใบบัวช้างครอบครัวต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาสร้างนะคะ สร้างน้ำนมนะคะ ให้กับ น้องวิลินของเรานะคะ
แม่
ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
แม่อันนี้เริ่มแล้ว
บ๊ายบายจ้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ